คุณผู้ชมคะทางบอสบอยศิริชัยก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงพี่น้องนะคะ ชาวภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะ ในกระแสน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ตัวจะอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าใจก็ยังเป็นห่วงคนไทยด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณบอยศิริชัยค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจค่ะพร้อมทั้งแต่งกลให้กำลังใจทางพี่น้องนะคะ ที่ได้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่ทางคุณบอยศิริชัยนะคะบอกว่าตามติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆท่านขอให้วิกฤตผ่านไปได้ในเร็ววัน เข้าใจเห็นใจและห่วงใยทุกความรู้สึก ฟ้าหลังฝนขอให้ทุกอย่างที่เสียหายฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ผมจึงได้นึกแต่งเป็นกลแหลกกรนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โอว่าเดือนกันยาพาใจเศร้าดีเปรสชั่นบ้านเรา ก่อนลมหนาวพายุฝนกระหน่ำทั้งไทยลาว ท่วมนาข้าวบ้านเรือนสะเทือนใจ น้ำทุกสายเชี่ยวแรงไหลลงเขื่อน เขื่อนจำเป็นได้เตือนต้านไม่ไหว เร่งระบายส่งน้ำอย่างเร็วไว น้ำจึงไหลล้นเอ่ออาบผนัง มีน้ำป่าสมทบจากที่สูง ไหลสู่ทุ่งข้าวตั้งท้องให้จมหาย พี่น้องเฮาชาวนาแทบขาดใจ ฝันสลายรอวันข้าวออกรวง ได้แต่นั่งมองตาหมดอาลัย ได้แต่นั่งมองตาหมดอาลัย ลงทุนไปหวังได้เกี่ยวเก็บไปขายใช้หนี้ธกสที่กู้ไว้ หนี้อะไรไม่เหลือแม้แต่จะกิน น้ำป่าพัดบ้านเรือนพาใจหม่น หลายผู้คนต้องแรมรอนที่อาศัย ฝูงวัวควายหมาแมวต้องมาตาย หลายชีวิตต้องมาจมกับน้ำโคลน ส่วนบางคนค้าขายในตลาด น้ำป่าพาดดินโคลนพัดสิ่งของ ทุนก็หายกำไรหมดน้ำตานอง ทุนก็หายกำไรหมดน้ำตานอง พวกพี่น้องนั่งซึมปราดน้ำตา ขอวิงวอนฟ้าเมตตาปราณี ข้าขอไหว้วอนแม่ธรณีให้วิกฤตคราวนี้ โปรดจงผ่านไป ฟ้าหลังฝนให้สดใสเป็นฟ้าใหม่ที่สวยงาม อ่านี่นะคะ เป็นบทกลอนแหล่นะคะ จากทางคุณบอยศิริชัยนะคะ คุณผู้ชมคะก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ แต่งกลอนฉบับนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้กำลังใจพี่น้องนะคะ ชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากกระแสน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถต่อต้านได้จริงๆค่ะ คุณผู้ชม ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้เลยนะคะ ถ้ามาก็มาเร็วแล้วก็แรงค่ะ คุณผู้ชมคะไม่มีใครรู้ว่าจะมาตอนไหน แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยค่ะว่าจะหมดไปตอนไหนค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุดนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ พี่น้องก็คือได้รับผลกระทบกันหลายค่ะค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะ น้ำก็คือไปที่ฝั่งลาวเข้าไปที่แม่น้ำโขงนะคะ คุณผู้ชมคะระวางไทยลาวนะคะพี่น้องคะเข้าไปที่หนองคายบึงกาฬนะคะ ฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็เลยนะคะ คุณผู้ชมคะโดยเฉพาะอำเภอเชียงคานเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆนะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำเริ่มไหลเข้าไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะทางชาวเน็ตหลายๆคนนะคะ ก็ร่วมส่งกำลังใจค่ะ รวมถึงศิลปินหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ พี่น้องหลายๆคนก็ช่วยสมทบทุนนะคะในการทำบุญนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถต้านทานได้จริงๆค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหมดไปตอนไหนนะคะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ก็คือฝนก็ยังตกอยู่ค่ะคุณผู้ชมฝนยังไม่หมดเลยนะคะแล้ว แล้วคนได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแบบวัยรุ่นวัยกลางคนนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะมีทั้งคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารวมถึงแม้กระทั่งเด็กทารกเล็กๆสัตว์ทั้งหลายเสียชีวิตไปก็เยอะนะคะคุณผู้ชมคะใครบางคนเนี่ยโดนน้ำพัดหายไปก็มีค่ะคุณผู้ชมบางคนเพิ่งทำธุรกิจใหม่ก็มีนะคะแต่ว่าต้องจมทุนเพราะน้ำค่ะคุณผู้ชมคะกระแสน้ำเชี่ยวนะคะน้ำมาแรงนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถต้านทานได้จริงๆค่ะทุกคนก็คือเรียกได้ว่าหมดกำลังใจแล้วก็หมดทุกอย่างจริงๆค่ะเฮ็ดได้แค่ซอยให้กำลังใจแล้วก็ยับยั้งช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะพี่น้องคะส่วนน้ำเนี่ยจะลดตอนไหนนะคะคุณผู้ชมคะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่เลยล่ะค่ะคุณผู้ชมกว่าน้ำจะลดนะคะแล้วทุกอย่างกว่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะบ้านเรือนเสียหายไม่ใช่น้อยๆนะคะแต่ว่าทางฝั่งพี่น้องบ้านเฮานะคะพี่น้องคะเพิ่นก็ยังเป็นห่วงกันค่ะพี่น้องก็ยังซอยเหลือกันอยู่ตลอดนะคะทางศิลปินนะคะแล้วก็หมอลำหลายๆวงเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกมาไลฟ์ทำคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะเป็นมินิคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะสมทบทุนบริจาคนะคะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นบุญกุศลครั้งใหญ่จริงๆค่ะช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยไปนะคะตามกำลังศรัทธาที่ช่วยไหวนะคะคุณผู้ชมค่ะกับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยค่ะพี่น้องรวมถึงบอสบอยซอแอนอรดีนะคะก็ส่งกำลังใจช่วยเช่นเดียวกันค่ะบอสบอยเพิ่นกับเป็นห่วงนะคะถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันก็เลยแบบอุตส่าห์มาแต่งก่อนเป็นกำลังใจให้เลยแล้วกันค่ะพี่น้องคะเรียกได้ว่ากลอนบทนี้ให้กำลังใจแล้วก็ซึ้งจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะเข้าใจนะคะสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆเลยค่ะว่าเพิ่นรู้สึกจังไดนะคะต้องแย่ขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมคะคือมันหมดทุกอย่างแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เฮ็ดได้แค่ให้กำลังใจกันไปก่อนค่ะพี่น้องคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะให้ผู้ประสบภัยทุกท่านกันเยอะๆด้วยนะคะคุณผู้ชมรวมถึงแฟนคลับของบอสบอยเองเนี่ยก็มาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะบางคนก็บอกว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปฟ้าหลังฝนขอให้สวยงามส่งกำลังใจให้พี่น้องประสบภัยอุทกภัยทุกๆท่านนะคะ สู้ๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่เพื่อนพี่น้องชาวเหนือทุกๆคนที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตได้โดยเร็วสุดยอดแต่งกลอนได้ดีมากจ้าส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัยนะคะส่งกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่านจ้านี่นะคะแฟนคลับหลายคนนะคะก็เรียกได้ว่าซึ้งเลยนะคะขอส่งกำลังใจให้พี่น้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นบทกลอนที่ซึ้งนะคะคุณผู้ชมขาซึ้งมากๆค่ะแล้วก็กลิ่นแล้วก็กินใจนะคะสำหรับผู้ประสบภัยได้อ่านในครั้งนี้ก็น่าจะได้กำลังใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะยังไงนะคะคนที่ช่วยก็ช่วยเต็มที่ค่ะตอนนี้ก็มีหลายอ่าหลายคนนะคะเข้าไปซอยนะคะหลายทีมงานหลายพรรคนะคะพี่น้อง หลายทีมงานนะคะที่เข้าไปซอยค่ะพี่น้องค่ะก็รวมไปถึงศิลปินหลายๆท่านนะคะก็มีเข้าไปช่วยบ้างนะคะบางท่านไม่สะดวกนะคะกาซิมิสมทบทุนไปซอยนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจร่วมด้วยช่วยกันนะคะบุญกุศลครั้งนี้นะคะถึงบอสบอยจะไม่ได้ไปด้วยตัวเองแต่บอสบอยก็ช่วยเต็มที่นะคะแล้วก็ส่งกำลังช่วยเต็มที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเรานะคะทางบอสบอยกับซ้อแอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำคอนเสิร์ตนะคะอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่วันพฤหัสนะคะทัวร์ออสเตรเลียนะคะคุณผู้ชมค่ะวันที่สิบสองที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะอยู่ที่ซิดนีย์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็วันศุกร์ที่สิบสามที่ผ่านมานี่ค่ะเป็นงานหมอลำไนท์นะคะส่วนวันที่สิบสี่นะคะจะเป็นสปริงเวลนะคะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ สปริงเวล Learning Center นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นสามมือด้วยกันนะคะสำหรับงานสำหรับงานคอนเสิร์ตของบอสบอยแล้วก็ซอแอนนะคะอยู่ที่ต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ให้กำลังใจร่วมส่งกำลังใจไปด้วยแล้วกันค่ะถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลยังไงก็ไม่ลืมคนไทยด้วยกันนะคะถือว่าซึ้งน้ำใจของทางบอสบอยจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจังใดกับเป็นกำลังใจให้กันหลายๆค่ะพี่น้องแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะช่วยพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจช่วยกันเยอะๆแล้วกันค่ะคุณผู้ชมส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ